พับกบ
พบกับ เฮ้ย วันนี้มีมุกมาแล้ว คู่ซี
ซู
ซูโม่
โม่
อี พี เท่าไหร่ไปดู
วันนี้ฉลอง อี พี สามสิบ
มาฉลองอะไรวันนี้ฉลองอะไร
วันนี้มีของขวัญให้แฟนๆซูโม่นะครับ
ของฝันคืออะไรพี่
วันนี้เราจะขายรถขาดทุน
ขาดทุนเลยเหรอ
ขายขาดทุนเลยพี่กัส
ยอมขาดทุนเลย
ยอมครับ
กับ Civic เอฟ ซี
Civic เอฟ ซี คันนี้
ปีอะไรครับพี่ตั้ม
ปี สองพันสิบหก ครับพี่กัส
สิบหกแล้วเนาะตัวนี้เป็นตัว
ใช่อ่า
E เนาะ
ใช่
อ่าก็
อย่างที่บอกนะครับ วันนี้ครบ อี พี สามสิบ เราต้องมีอะไรให้ลูกค้า
อืม จากเท่าไหร่อ่ะพี่
นะฮะ อ่าราคาจาก ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน
แล้วพี่จะขายเท่าไหร่ห้าหมื่นได้ไหมห้าหมื่น
อ่ะเอาไปเลยลด ห้าหมื่น
ลดห้าหมื่นคันนี้ขายเพียงห้าหมื่น
เหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน
ลดไปเลยห้าหมื่น
ก็คือลดราคาให้ไปเลย
ใช่ครับ
นะครับอ่ะ
เพราะปกติเราจะลดอยู่ประมาณ สองหมื่นเนาะ
อืมตัวนี้
ใช
สอ่งพันสิบหก ตัว E เนาะพี่เนาะ
สองพันสิบหก ตัว E นะครับ
ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน
ผ่อนแค่ เก้าพัน ครับไม่ถึงหมื่นครับ
อ่าฟรีดาวผ่อน เก้าพัน
ใช่ครับดูภายนอกกันก่อนครับพี่การ์ด
ตามนี่ อ่าสวยไหมสวยไหมกระจังหน้าโครเมียมนะพี่
อ่า อืม
ไฟหน้าก็ไม่ว่าเป็นตัว low ก็โปรเจคเตอร์แล้ว
ไฟโปรเจคเตอร์แล้ว ใช่ครับ
นะครับเนาะล้อแม็กเดิมๆสีเดิม
สีเดิมทุกชิ้นมาจากโรงงานครับการันตีสภาพ
นะครับ อ่า ท้าย เอฟ ซี นี้ก็บอกว่ายอดนิยมแหละ
ใช่ครับ
เนาะ เอฟ ดี เอฟ บี มา เอฟ ซี ก็โอ้แต่งเอาไปแต่งโคตรสวย
คือต้องบอกว่าเป็นซีดานห้องเก็บสัมภาระเนี่ย
ดีกว่า
ค่อนข้างอเนกประสงค์
เออบางคนบอกว่า
แล้วก็เป็นสัดส่วนนะ
เอฟ เค เท่กว่าครับ
เอ่อเอฟเคเอฟซี
ทำไมต้องมาขับ เอฟซี
เอฟ ซี เนี่ยซีดานสี่ประตูเนาะ เอฟเค
อ่า
ก็คือห้าประตู
อ่า
รถห้าประตูก็อาจจะอารมณ์เหมือนแจ๊สยาริส
อ่าฮะ
นั่นคือเวลาสมมติว่าเราเอาของที่มาไว้ท้ายรถแล้วมันบังเอิญมีกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า กิ่งเข้ารถว่างั้นเถอะ
กลิ่นเข้าตัวรถแน่นอนใช่คุณผู้หญิงเอารองเท้ามาวาง
อ่า อ่าฮะ
กลิ่นรองเท้าเข้าไปข้างใน
ผู้หญิงรองเท้าเหม็น
ผู้ชายก็เหม็นเหมือนกัน
เอา ก็เหม็น
ผู้หญิงก็มีอาจจะมีโอกาส
เขาเรียกว่าเป็นสัดส่วนมากกว่านะครับก็เหมือนห้องเก็บของห้องนึงแหละอ่า
ใช่ครับ
อ่ะค่อนข้างลึกพี่
นี่ กว้างเลย
เนาะลึกมากลึกมากนะครับแต่ตัวนี้ปรับพับเบาะไม่ได้นะแต่ถือว่า
ใหญ่สุดในไซส์ซีดานนี่แหละนะครับ ใช่ครับ
sizing ที่ให้มันเนี่ยก็
อ่า
กว้างพออยู่แล้ว
กว้างมาก
นะครับอ่ากุญแจก็เป็น
กว้างที่สุดในใหญ่
keyless แล้วไฟท้ายสวยนี่ผมจะโชว์รีโมท
ใช่ อ่า
นะครับ
ว่า
เอฟ ซี ตัวนี้สตาร์ทด้วยรีโมทได้ ไม่ว่าพี่ตามจอดรถเป็นร้านอาหารหรืออะไรเงี้ยกลางดงกลางแดดเปิดแอร์รอไว้ได้เลย
เหรอครับ พูดเป็นเล่น
พูดพูดจริงกันเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
One eternity later.
เป็นไงล่ะ
ไม่มีเสียงสตาร์ทเลย
เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
จริงเหรอ
อันนี้เป็นรีโมทพิเศษแล้วนะฮะ ก็คือของ เอฟ ซี เนี่ย เห็นนะ มันมีปุ่มสตาร์ทให้
เฮ้ยแจ๋วอ่ะ
นะครับเออแจ๋วไหมอ่า
แจ๋ว นึกว่าเล่นมุกนะตอนแรก
ไม่เล่นมุกไม่เล่นมุกโอ้
เอาแล้วต้องอยู่ไกลไกลแค่ไหนครับพี่การ์ด
ระยะเนี่ยประมาณเกือบห้าสิบเมตร
อ๋อโอเค สมมติว่าเรานั่งกิน่ข้าวอยู่เรามองเห็นตัวรถกดได้เลย
อา อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปนั่งในรถเบาะร้อนตูด
อ๋อโอเค
เอาผู้หญิงไปนั่งใส่กระโปรงร้อนเบาะ
อ๋อโอเค เออเออ
เปิดแอร์รอไว้เลยแต่เวลาจะขับต้องไปกดสตาร์ทอีกทีนะ
อ๋อ
เพื่อ safety อ่าเห็นไหมรถยังล็อกอยู่ใช่
อ่าฮะ อ๋อมันยังล็อกอยู่แปลว่ามันปลอดภัยพอสมควร
safety ใช่ เราปลดทีนึง
โอเค
อ่า เนี่ยเข้ามาปุ๊บ แอร์เย็นฉ่ำครับพี่ตั้ม ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ
ครับ
แต่ได้ push start มาเนาะเบาะยังไม่ไฟฟ้า
โอ้โห
นะครับ
ก่อนหน้านี้เราดับเครื่องแล้วเราปิดแอร์แต่สตาร์ทเนี่ยแอร์มันติดเองเลยเหรอ
ปิดแอร์ แอร์จะติดเขาเขาเรียกว่า warm เครื่อง warm ภายในรถให้มันอากาศแบบ
อ๋อโอเค อ๋อ ให้มันถ่ายเทนะ
เข้ามาแล้วเออ ขับได้เลยพวงมาลัยก็มา
โอ้โห
multifunction แล้วนะครับ ถึงตัว low ก็มีนะครับ
ครับ
แล้วก็มีบลูทูธ
อืม
รับสายวางสายได้นะครับอ่าแอร์เป็นดิจิตอลแล้วนะอ่าเนี่ยพอเราเข้ามาเราก็สตาร์ท
option มาครบเหมือนเดิม โอ้โห โอเค
อ่าแค่นี้เองนะครับ ถึงจะขับเคลื่อนได้นะครับเขาเรียกว่าอำนวยเราได้
อืม โอเคครับ
safety ได้ด้วยนะครับ
ครับ
รถก็ยังล็อกอยู่เบรกมือไฟฟ้าแล้วฮะ ไม่ต้องดังแก๊กก๊อก
อ่าฮะ
แก๊กก๊อกอะไรอย่างงี้ใช่ไม่ต้องดึงแล้วนะครับ
อ๋อโอเคไม่ต้องไม่ต้องดึงละ ตอนติดไฟแดง
อ่ามีเบรกโฮด้วยนะครับ
นี่นะครับ
ก็คือเบรกโฮเนี่ยเวลาใช้ของ Civic นะครับ เวลาติดไฟแดงอะไรเงี้ย ก็คือไม่ให้รถไหลนะครับแต่เวลาเวลาขับขับได้เลยคือ
อ่าฮะ
kick down ได้เลย
ไม่ต้องคอยมาเปลี่ยนเกียร์เลย P มาเป็น
ไม่ต้องไม่ต้อง
D
kick down ได้เลยครับพี่คันนี้ไม่เพียงเก้าหมื่น
อ๋อ ชอบชอบชอบ
นะครับ หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ
แท้ป่ะพี่แท้ใช่ไหม
แท้นะครับซูโม่คือ
เราขายแต่ไม้แท้ใช่ครับ
ไม่แท้รับประกันเรื่องโครงสร้างมาก
เช็คศูนย์ทุกรุ่น
ๆ เลยทีเดียว
ใช่ครับ
ขายขาดทุนแล้วขายรถดีด้วย โคตรเจ๋ง เครื่องตัวนี้เป็นพันแปดครับพี่ตั้มถือว่าบล็อกเดิมไหมบล็อกเดิมโคตรทน
บล็อกเดิม อึดมากเลยอ่ะ
อ่าเกียร์ ซี วี ที
สี่สูบแถวเรียง
สี่สูบ ใช่
ขับหน้า อ๋อดูแลง่าย
เป็นไงใหม่กิฟ
นะครับห้องเครื่องก็ยังเนี่ยกว้าง
อ่าห้องเครื่องกว้างมากกว้างมาก ดูแลง่ายครับพี่
เหมือนเดิมครับสีเดิมครับ
ขับอย่างเดียวนี่มอกอยังอยู่เลยฝาเดิม บาร์คงบาร์โค้ดยังอยู่เลย ทุบราคาแล้วเป็นไง
น่าใช้จริงๆ
ไม่เสียใจนะ ไม่เสียใจนะ
ไม่เสียใจ
ให้ลูกค้าไม่เสียใจนะ
ต้องบอกว่าภูมิใจที่ได้ให้ลูกค้าดีกว่า
ต้องให้แหละ ต้องให้แหละ
รถดีราคาดี
อ่า
คุณภาพดีนะครับ
ฉลองยอดขายด้วยนะครับ ก็ไตรมาสที่สามละ
อ่าฮะ
ฉลองยอดขาย สามร้อย คันไปละกับ Sumo Car เดี๋ยวมีอีกไหมมีอีกไหมจะให้อีกไหม
มีอีกเรื่อยๆครับไม่ต้องห่วง
เรื่อยๆนะ
ครบรอบ
เออ แต่อย่าลืมนะครับมาที่ Sumo Car เนี่ยโปรจัดหนักนะครับ ออปชันคือเลือกได้เลย
ใช่ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะบัตรน้ำมันช่วยพงช่วยผ่อนนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนลดรับประกันอะไรอย่างเงี้ยซ่อมหงซ่อม
ฟรีทุกอย่างมาแต่ตัว
เรามีซ่อมห้างให้ด้วยนะพี่ลูกค้าท่านไหนแบบทักมาทักน้องเซลมาอยากได้แบบซ่อมห้างเราจัดให้
ครับ อ๋อ อ่าฮะ โอ้โห
นะครับ
เติมน้ำมันอย่างเดียวเลยพูดง่าย
ขับอย่างเดียวไม่ต้องดูแลไม่ต้องห่วงนะครับ บางคนบอกซื้อรถมือสองเฮ้ย
อือฮึ
กลัวนู่นนี่นั่น
อือฮึ
ไม่มีฮะจริงๆ
ดูรถไม่เป็นเราก็เราก็มีวิ่ธีช่วยดูให้
ใช อ่า ไงก็ ใกล้พัน sub แล้วพี่
เอาเหรอ
เออพัน sub แท้นะ
พัน sub
เออ
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซูโม่ด้วยละกัน
ใช่ครับ
นะครับ ไม่ใช่คู่ซีอย่างเดียว คลิปต่างๆของน้องนะกดติดตามด้วยละกันนะครับ
ทุกช่องทางของเรานะครับทั้งเพจ <coughs> Facebook
เพจ Facebook YouTube
YouTube
TikTok เออนะครับ
TikTok นะครับอ่า
ก็
ฝากด้วย
เราจะทำคลิปสนุกสนานก็มี
เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ
อ่าสาระดีๆก็มี
ใช่
นะครับเนาะ comedy ก็มีเราทำกันบ่อยครับฝากติดตามด้วยละกันนะครับเดี๋ยวใครอยากดูพี่ตั้มเต้นนะครับ
ได้ครับผม ฮะ
แทนผมละ ใครอยากดูไวรัลไหนที่พี่ตั้มอยากเต้น คอมเมนต์มานะฮะ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดให้ฮะจับพี่ตั้มแต่งตัวนะ
ได้เลยครับ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ <laughs> โอเคไงก็ฝากด้วยแล้วกันกับเจ้า Civic เนาะแล้วฝากติดตามช่องซูโม่ด้วยนะครับเนาะก็รถที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ลา
ครับผม เพราะอะไรอ่ะ
ลาไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ